วนเสียกระบวนไปหมด สิ่งที่น่าผิดหวังคือการที่ปล่อยให้แนวรุกของสิงคโปร์ที่มีความสูงไม่ถึง 170 เซนติเมตรอย่างชาวานอานัวกับฟาริดรามลี่ สูง 168 เซนติเมตรทั้งสองคน เอาชนะลูกกลางอากาศหลายต่อหลายครั้งทั้งที่พรรษามาพร้อมสัดส่วน 191 เซนติเมตร ทิตาธร 183 เซนติเมตร หรือสริงคาร 1.75 เซนติเมตร ไม่ต้องนับสุพนันบุรีรัตน์ที่ถูกวางให้เติมเกมบุกเป็นหลัก แต่อีก 3 คนในแดนหลังกลับไม่สามารถจัดการเกมรุกของเจ้าบ้านได้เลย แถมช่วงทดเวลาในครึ่งหลังก็ยังดูสเปะสปะอีกต่างหากจนจะถูกตีเสมออยู่ 1-2 ครั้ง เชื่อว่าผู้จัดการทีมของเวียดนามและอินโดนีเซียซึ่งน่าจะเป็นคู่ต่อกรของไทยในรอบรองชนะเลิศคงจะได้เห็นจุดอ่อนของทัพช้างศึกไปพอสมควร นี่คือสิ่งที่อิชิอิยังคงต้องพยายามปรับแก้หากหวังพาทีมป้องกันแชมป์ให้สำเร็จ 2. อนันต์ทำ2แอสซิสต์ธีรศักดิ์ยิงได้แต่โดยรวมยังไม่ผ่าน โทษ